ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม KTJ นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ จูเนียร์นะครับ เจ้าของช่อง KRTJGamerThai นะครับผม หรือว่าหัวหน้ากลุ่ม GMTH นะครับ เรียกว่าหัวโจกแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ที่ติดตามในช่องเนาะ เป็นทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายครับ เป็นเรื่องที่ผมจะทำมาตั้งนานแล้วแหละครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ วันนี้แหละ เราจะประกาศให้ทุกคนทราบกัน ให้รู้กันทั่วหน้านะครับ เรามาฟังกันที่ข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวร้ายในหน้าที่นี้นะครับ มันก็จะมีความดีปนบ้างนิดนึงนะครับผม ก็คือ ผมจะปิดช่องนี้แล้วครับ ใช่ ผมจะปิดช่องนี้แล้วครับ ก็คือ ไม่ทำต่อแล้ว เลิกอัพคลิป เลิก live stream เลิกทำทุกอย่างเกี่ยวกับช่องนี้แล้วนะครับ ถ้าใครที่มาดูคลิปในช่องนี้ แล้วไม่เห็นผมตอบแชท หรือไม่เห็นผมทำอะไรแล้วนะครับ ก็ให้รู้ด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ทำช่องนี้แล้วนะครับ อาจจะมีน้องๆหลายคนถามว่าทำไมถึงเลิกทำล่ะครับพี่ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า นี่เป็นการตัดสินใจของผมเองนะครับ ที่อยากจะเลิกทำช่องนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่เพราะว่า เราเบื่อที่จะทำนะครับ ผมยังอยากที่จะทำ live stream แล้วก็ยังอยากที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับฐานแฟนคลับของช่องผมเนี่ย มันไม่ใช่ฐานแฟนคลับที่เราต้องการนะครับ คือ หลายๆคนที่ติดตามช่องผมนะครับจะเป็นคนที่ผ่านทางมาซะส่วนใหญ่นะครับ เช่นแบบว่า คนที่ดู Titanfall คนที่ดู Valorant หรือว่าคนที่ ดู live stream เฉยๆ หรือว่าคนที่ ติดตามทาง Minecraft เมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนผ่านทางมาทั้งนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะ หาฐานแฟนคลับใหม่ ซึ่ง ให้มันตรงกับเรามากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเองก็โตขึ้นด้วยนะครับ อะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป ความคิดหลายๆอย่างมันก็จะโตขึ้นไปด้วยเนาะ ที่จริงช่องนี้ผมก็เปิดมาได้ประมาณ 7 ปีแล้วนะครับ ที่จริงปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 8 เนาะ เอ้ยไม่สิ ต้องปีหน้าถึงจะเป็นปีที่ 8 เอาเป็นว่าผมเปิดมา 7 ปีแล้วนะครับ ก็อยู่กับช่องนี้มานานนะครับ เปลี่ยนชื่อมาก็หลายรอบนะครับเนาะ เคยคุยกับทีมงานไว้สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าจะทำเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาแจ้งให้ทุกคนทราบสักทีเนาะ แล้วก็กำลังตัดสินใจกับตัวเองด้วยว่าจะทำยังไงต่อกับ ตัวเอง ก็เลย ยังไม่ได้ประกาศออกมาสักทีนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะ ที่เห็นว่าผมไม่ค่อยอัพคลิปช่วงนี้ หรือไม่ค่อย live stream ช่วงนี้ก็ ส่วนหนึ่งเป็น เหตุผลมาจากเรื่องนี้ด้วยแหละครับ แล้วก็เหตุผลส่วนตัวด้วยอะไรหลายๆอย่าง นั่นแหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมปิดช่องนี้นะครับ ก็ขออภัยสำหรับทุกคนที่รอติดตาม Titanfall หรือว่าคลิปอื่นๆด้วยละกันนะครับเนาะ หลังจากฟังข่าวร้ายกันไปแล้วนะครับต่อไปก็มาฟังข่าวดีกันนะครับอย่าเพิ่งกดปิดคลิปหรือว่าอย่าเพิ่งโกรธผมมากนะครับเข้าใจผมหน่อยนะ สำหรับข่าวดีนะครับ ก็คือ ผมจะไปเปิดช่องใหม่ครับ ใช่ ก็คือ อย่างที่ว่าแหละผมยังไม่ได้อยากที่จะเลิกทำคลิปหรือว่าเลิกทำ live stream นะครับ ผมจะไปเปิดช่องใหม่ที่ชื่อว่าคาสึกาวะนะครับก็จะเป็นช่องที่เป็นตัวผมมากขึ้นแล้วกันเนาะถ้าถามว่า จะไปเป็น V ใช่ไหมพี่ก็คงอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ V เต็มตัวเนาะอาจจะเป็นแบบว่า เป็น V ที่ไม่สมบูรณ์ก็เรียกว่าไงดีอะ ไม่รู้สิครับอาจจะไปเป็น V เลยครับแต่แบบ ยังหาชื่อเรียกตัวเองไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่เดี๋ยวจะหาชื่อเรียกตัวเองก่อนที่จะไปเปิดช่องใหม่ละกันนะครับเนาะ แต่ก็ดูไว้ก่อนนะครับว่าจะชื่อช่องว่าคาสึกาวะนะครับ ส่วนในช่องใหม่นะครับถามว่าผมจะทำอะไรบ้างใช่ไหม ส่วนใหญ่นะครับเล่นเกมก็ยังอยู่แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยจะไม่ใช่ อะไรที่ผมจะทำบ่อยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ไม่ใช่แบบว่าตื่นมาเล่นเกมตื่นมาเล่นเกมตื่นมาเล่นเกมนะครับ ผมเนี่ยทำอะไรหลายอย่างมากนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะทำเรื่องเกี่ยวกับ VRoid แล้วก็โมเดลลิ่งแล้วก็พวก artwork ต่างๆนะครับผมก็จะไปเน้นเรื่องพวกนั้นแทนนะครับ ถามว่าจะมีบ้างไหมเรื่องแบบว่าเรื่องอื่นๆที่จะเป็นเกมก็ยังมีบ้างครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งความเป็นตัวเองเนาะ คือ เอาจริงก็ยังหาแนวทางของช่องใหม่ไม่ได้หรอกครับแต่ก็แบบว่าจะพยายามให้มันเป็นตัวเองมากขึ้นจะ live stream บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาไลฟ์อะไรอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็ ต้องลองคิดดูอีกทีนะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้อง ปรึกษากับ น้องปอนด้วยนะครับแล้วก็ ทีมงานบางคนนะครับซึ่งถามว่า GMTH จะยังไงต่อดีGMTH จะหายไปไหม จะยุบกลุ่ม Discord เลยหรือเปล่า ที่แน่ๆนะครับที่ต้องยุบแน่ๆก็คือ Facebook Page นะครับต้องปิดแน่ๆแล้วก็Discord นะครับยังอยู่นะครับ Discord ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ จะปรับเปลี่ยนเรื่องการให้ยศนะครับแล้วก็ อาจจะไปสร้างกลุ่มใหม่นะครับที่ชื่อว่า อะไรก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวไปปรึกษากับทีมงานอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอแสดงความเสียใจ กับน้องๆหลายคนที่เป็นซิมหมอด้วยละกันนะครับเนาะคือถามว่ายังเห็นหมอได้ไหมใน live stream ผมยังเห็นหมอปกตินะครับแล้วก็ทุกคนที่เป็นทีมงานเก่าปกตินะครับ แต่ว่าทุกคนจะไม่ใช่ทีมงานของผมอีกต่อไปแล้วนะครับจะเป็น พี่น้องกันก็คือเป็นคนรู้จักนะครับจะไม่ใช่ทีมงานอีกต่อไปแล้วนะครับเนาะส่วนถามว่าจะรับทีมงานเก่ามาทำงานไหม อันนี้ผมต้องขอคิดดูอีกทีนะครับเพราะว่า เราไม่ได้มีปัญหากับทางกลุ่มนะครับ แต่ว่าแค่หมายถึงน้องๆบางคนหรือพี่ๆบางคนเนี่ยเขาไม่มีเวลานะครับ เราก็ต้อง เข้าใจเรื่องตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ย ดึงมาทำงานได้เลยนะตอนนั้นนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าขอเริ่มทำไปคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับเนาะ ก็ถ้าไม่ได้เห็นคนอื่นบ่อยๆ ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับในช่องใหม่เนาะ ถามว่าปิดไปแล้วจะคิดถึงช่องนี้ไหมเหรอครับ ผมว่าผมก็ต้องคิดถึงแล้วเนาะ เพราะว่าช่องนี้ก็อยู่กับผมมา7 ปีเนาะ ทำมากับปอนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นานพอสมควรจะไม่ให้คิดถึงมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ เอาจริงๆแล้วอยากทำอะไรหลายอย่างอีกมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ถึงทางตันของช่องนี้แล้วเลยครับ จริงๆ ที่จริงคลิปนี้อยากมีอะไรจะพูดมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะ ท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณน้องๆทุกคน แฟนคลับทุกคน member ทุกคนด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่ donate มาทุกคนเลยนะครับ ผมขอบคุณจริงๆนะครับที่สนับสนุนช่องนี้กันมานะครับ แล้วก็มาเล่นเกมด้วยกัน มี moment สนุกๆด้วยกัน ผมบอกตรงว่าช่วงที่ผมไลฟ์ Titanfall เนี่ย เป็นช่วงที่ผมมีความสุขมากๆช่วงหนึ่งเลยนะในการทำช่องนี้นะครับ คือ อย่างว่าแล้วเนาะเรา ไม่เคยทำแบบ อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเราก็เลยบอกว่า มีความสุขกับมันอะ <coughs> ก็ นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะปิด member นะครับ แล้วก็ เรื่อง donation ผมก็จะปิดมันด้วยนะครับ ซึ่ง คงต้องทำเรื่องกันอีกยาวเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคนยังเป็นพี่เป็นน้องกับผมนะครับผม ทุกคนที่อยู่ใน GMDH พวกเรายังเป็นพี่น้องกันได้นะครับ เรายังคุยกันได้เสมอนะครับ ถ้าใครมีอะไร อยากจะติดต่อมาสามารถติดต่อมาได้นะครับ ถามได้ทุกเมื่อเลย ถามใน Discord ก็ได้นะครับ แต่พยายามอย่าทักกันเยอะนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้ว่างตลอดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม บ๊ายบายครับ